สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆค่ำๆค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็5 โมงครึ่งเนาะค่ะ5 โมงเย็นค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางค่ะ รัฐบาลไทยของแม่สาวอุดรค่ะ แม่สาวอุดรให้มานะคะ คุณผู้ชมเป็นแนวทางค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ได้มาจากเจ๊แดงคนเดิมค่ะ เจ๊แดงคนเดิมให้มานะคะ ของแม่สาวอุดรค่ะ พร้อมกับเลขดับบนดับล่างค่ะ คุณผู้ชม ที่ให้มาทุกๆงวดค่ะ คุณผู้ชม เลขดับบนเอาอยู่ดับล่างเอาอยู่ค่ะ ดับจริงค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นว่าดับตัวใดก็ดับตัวนั่นจริงค่ะ แต่กองสลากไม่มีคำว่าเลขดับนะคะ แต่ว่าเพิ่นดับนะคะ คุณผู้ชมกะไปย้อนเบิ่งของเก่าเพิ่นก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมยังบ่เชื่อเนาะค่ะเนาะแต่ก็ไม่ได้พูดให้เชื่อค่ะ คุณผู้ชมให้เบิ่งนำกันค่ะไปซ่อมไปเบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชม ว่าที่เพิ่นให้มาที่ผ่านมาว่าดับจริงบ่เนาะค่ะเนาะค่ะ ให้มาบนล่างแล้วก็ของงวดนี้ค่ะแล้วก็มีเลขดับมาให้พร้อมค่ะ คุณผู้ชมแม่สาวอุดรจินตนาขอขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางจากเจ๊แดงค่ะ ขอบคุณเจ๊แดงหลาย ๆ ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางทางช่องของเจ๊แดงแล้วก็แบ่งมาลงช่องจินตนา Channel นำค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็ขอขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะ เจ๊แดงขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขภาพดี อย่ามีเจ็บไข้ได้ป่วยเด้อค่ะ เจ๊แดง เจ๊แดงเพิ่นเป็นคนดีคนดีค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นบ่เว้าหลายค่ะยามเว้าก็เป็นตาฮักเนาะเพิ่นเว้าได้หัวค่ะ คุณผู้ชมค่ะ <coughs> พูดนิ่งๆ แต่ว่าน่ารักค่ะ จินตนาก็ขอขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่มีน้ำใจให้จินตนามาตลอดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณแม่สาวอุดรด้วยค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณแม่สาวอุดรที่ให้ตัวเลขแนวทางวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ร่วมกันทั้งบนทั้งล่างมานำกันห้าคู่ค่ะ คุณผู้ชม ให้ตัวเลขมาน้อยหน่อยค่ะ ทุกงวดให้มาน้อยๆแต่ก็เข้าค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งงวดนี้สิเข้าบ่เนาะค่ะเนาะตอนนี้ฝนตกแฮงค่ะ คุณผู้ชม หน้าบ้านครึ้มมาตั้งแต่เช้าแล้วลมมารอบนึงแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนบ่ายโมงก็ร้อนมาตลอดเนาะค่ะ แดดจัดมาตลอด บาดสิตกมาตกตอนแลงตอนค่ำเนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชม เป็นเวลาที่คนออกหาซื้อกับข้าวกับปลากันค่ะ เนาะค่ะก็ตกแฮงพอสมควรค่ะคุณผู้ชมมีลมพร้อม ถ้าเราอยู่ข้างนอกก็น่ากลัวล่ะค่ะ ตกแฮงๆตกงามค่ะ คุณผู้ชม ทางบ้านคุณผู้ชมฝนตกบ่น้อถ้าตกแบบนี้ก็นอนเย็นสบายเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะคันตกจั่งซี้แหน่แหมน่ะเนาะ แล้วแดดว่าซั่น ฮ้อนว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชมก็หงุดหงิดไปนำค่ะ หงุดหงิดนำฝนนำฟ้าเนาะ <laughs> ก็เลยเครียดไปนำกันค่ะ คุณผู้ชม กับบรรยากาศเนาะ คันเย็นๆ ฝนตกชุ่มฉ่ำแบบนี้ ต้นไม้ก็เขียว อันนี้ลวกเบิดค่ะ คุณผู้ชม ต้นไม้ปลูกไว้ลวกเบิดค่ะ จักมันเป็นจั่งใดฝนฟ้าอากาศ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางของแม่สาวอุดรค่ะ แล้วก็จินตนาจะลงต่อ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะ รัฐบาลไทยคือกันค่ะ คุณผู้ชม ที่ได้มาจากเจ๊แดงเหมือนกันค่ะ จะลงรัวๆ ไปเลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ของปู่ 07 จินตนาก็ลงให้แล้วเนาะ ของปู่ 07 เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของเพิ่นกับสูตรทำเงินของเพิ่นเนาะค่ะ จินตนาก็ลงให้แล้ว ของเพิ่นก็เข้าสู่งวดอยู่ค่ะเนาะ แล้วก็จากนี้ก็จะลงคลิปต่อไปนะคะ เป็นสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะ คุณผู้ชม ถ้าไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะ เพิ่นตั้งชื่อว่าแบบนี้เนาะค่ะ เพิ่นให้มาสามตัว ก็อีหลีนะคะ คุณผู้ชม งวดเมื่อกี้นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ แต่เพิ่นจับคู่บ่โอเคนะคะ คุณผู้ชมเนาะ แต่ก็ตามดูค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ก็ให้เชื่อบ่ได้คือเก่าล่ะค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็บ่ให้เชื่อเบิด แต่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะ คำนี้ใช้ตลอดค่ะคุณผู้ชม ไปเบิ่งแนวทางของแม่สาวอุดรดีกว่านะคะคุณผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องจินตนา Channel เอาไว้ด้วยนะคะ เผื่อหาคุณผู้ชมมักตัวเลขแนวทางอยู่ในช่องจินตนาจะได้บ่ต้องไปค้นหายากเนาะค่ะเนาะ กดติดตามไว้ค่ะ จะได้เห็นแนวทางที่คุณผู้ชมมักค่ะ เอาค่ะ เทื่อช่องจินตนา Channel ได้นำตัวเลขโชคลาภให้คุณผู้ชมนำได้เนาะค่ะเนาะ หาเทื่อเฮานำโชคนำลาภให้กันได้ก็กดไว้เบิ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ ไปดูแนวทางของวันที่ 16 แม่สาวอุดรค่ะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้บนล่างมาด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม ทั้งหมดห้าหางค่ะ ห้าหางบนล่าง 91 81 82 98 แล้วก็ 18 ค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดตัวเลขแนวทางกับหมู่เพิ่นว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม เลขตรงกันมาทุกงวดนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชม ก็คือ 91 81 82 98 18 เนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขบ่หลายเนาะค่ะ ห้าหางเองค่ะ ไปกลับแล้วก็บนล่างค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ แล้วเพิ่นก็ให้สูตร ไม่ใช่สูตรซื่อๆ ค่ะ คุณผู้ชม จับคู่มาให้เลยค่ะ สำหรับเลขดับ เลขที่ไม่มา อย่าไปซื้อให้เสียเงินค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้มาเข้าแม่นทุกงวดค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นว่าบ่มาบนก็คือบ่มาบน บ่มาล่างก็คือบ่มาล่างค่ะ คืองวดที่แล้วเพิ่นก็บอกเนาะค่ะ คุณผู้ชมว่า 16 61 ไม่มาล่างค่ะ มันขึ้นบนอีหลีค่ะคุณผู้ชม ก็ไปออก 116 บนเนาะ อันนี้ถือว่าเห็นๆ นะคะคุณผู้ชม ของแนวทางรัฐบาลไทยของแม่สาวอุดรค่ะ เจ๊แดงให้มาค่ะคุณผู้ชม อยู่ในช่องของเจ๊แดงก็แบ่งปันมาให้คุณผู้ชมได้ดูในช่องจินตนา Channel นำค่ะ ว่าเลขดับเพิ่นดับอยู่ค่ะ ดับบนดับล่างเอาอยู่อีหลี สำหรับผู้ทุนหน่อยค่ะคุณผู้ชม ดีนะคะ บนเพิ่นว่าดับมันสิมาบ่ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะ ดับบน 47 29 10 01 92 83 74 65 สำหรับผู้ที่อยากมักเลขในม้วนนี้นะคะคุณผู้ชม ที่ว่ามักๆ อยากซื้อเลขบนอย่าซื้อค่ะคุณผู้ชม ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็อาจจะเป็นถ้าถูกรางวัลที่ 1 จังค่อยจะได้เนาะ อันนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นสามตัวท้ายสามตัวหยังเฮาเบิ่งสองตัวนี่อาจเข้าก็ได้ค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ อันนี้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ แนวทางคำนวณค่ะ แต่มันก็เข้าจริงค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางคำนวณมาว่าไม่มาก็คือไม่มาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดับล่างค่ะ 85 30 12 21 94 49 58 67 76 ดับล่างค่ะคุณผู้ชม ซื้อบนได้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะคะ ดับล่างค่ะ แต่อันนี้ซื้อบนและล่างได้ค่ะคุณผู้ชม ไปซื้อสลากกินแบ่งไว้ค่ะ อันนี้สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดค่ะ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ บ่ได้การันตีว่าแน่นอน แต่ว่าก็ให้พิสูจน์เบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าให้มาดูแล้วกะมีประวัติให้เบิ่งพร้อมค่ะคุณผู้ชม ว่าตัวเลขจะเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ดูงวดของที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม แม่สาวอุดรบอกว่า 70 79 16 61 25 52 43 34 98 07 ไม่มาล่างค่ะคุณผู้ชม เห็นบ่คะ 16 ไปออกบนค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ดับล่างค่ะคุณผู้ชม 69 50 41 32 23 14 05 96 87 98 บ่มาบนก็คือบ่มาเลยค่ะคุณผู้ชม เป็น 16 ไปอยู่บนแทนค่ะ อันนี้คือตัวอย่างแค่ข้ามงวดเนาะค่ะคุณผู้ชม แค่งวดเดียว ย้อนหลังไปเข้าเบิดค่ะคุณผู้ชม แม่นหมดค่ะ เพราะว่าบ่มาคือบ่มาเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะคุณผู้ชม เป็นแค่แนวทางค่ะ กดไลค์กดแชร์จินตนา Channel ด้วยค่ะคุณผู้ชม แนวทางการคำนวณให้มา ถ้าพอพิจารณาได้ก็จั่งค่อยพิจารณาค่ะคุณผู้ชม ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เจ๊แดงค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทาง เจ๊แดงคนเดิม ให้แนวทางจินตนา Channel นะคะ ลงในช่องจินตนา Channel แล้วก็ขอบคุณแม่สาวอุดรค่ะ ที่แบ่งปันตัวเลขแล้วก็มาฝากคุณผู้ชม ให้ได้เบิ่งเป็นแนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 16 พฤษภาคมค่ะ ขอให้ทุกคนมั่นหมานปังๆ ร่ำๆ รวยๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จินตนา Channel ด้วยนะคะ ปังๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ